เมนูที่จ้ำกับข้าวเหนียวนะครับ แซ่บหลายนัวหลายครับ เมนูนี้แจ่วปลาร้าพริกแห้งครับ สามารถกินกับผัก กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวสวย กินกับปลาดุกย่างนะ โอ้ย อร่อยมากๆครับ เมนูนี้
เชฟจอมหอมครัว
เริ่มจากต้มน้ำก่อนเลยครับ แล้วก็นำผักที่ชอบเนี่ยนะครับ ลงไปลวกให้สุกให้หมดเลยครับ ก็จะมีมะเขือเปราะนะครับ แล้วก็มะระขี้นกครับ โอ้โห กระเจี๊ยบนะ แล้วก็ผักบุ้งอีกนะครับอ่ะผักที่ชอบเลยครับ แล้วแต่ความชอบความถนัดเลยนะครับ ผักลวกผักสดได้หมดเลยนะครับ เตรียมไว้ก่อนเลยครับ ความแซ่บจะบังเกิดแล้วครับ แล้วก็เอาครกมาครับ ตามด้วยพริกแห้งลงไปโขลกก่อนเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นน่ะ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้
โขลกจนพริกแห้งแหลกได้ที่แล้ว ก็ตามด้วยหอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียมที่ผมเอาไปคั่วๆในกระทะให้เกรียมๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครย่างได้ก็ดีนะครับ กลิ่นเขาก็จะหอมกว่านี้นะ
เชฟจอม
โขลกทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วครับ คราวนี้ไปปรุงรสชาติกันเลยครับ
ไทยสูตรโบราณหายาก
เริ่มด้วยน้ำปลาร้าก่อนเลยครับ น้ำปลาร้านั้นเชฟซื้อมาสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะไปหมด อร่อยๆทั้งนั้นครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ
สอนทำอาหารไทย
แล้วก็ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนะครับ ด้วยสากนี่แหละครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
ความเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะขามเปียกตามลงไปครับ
ไทย เชฟจอมหอมครัว
เริ่มโขลกต่ออีกสักเล็กน้อยครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วลองชิมรสชาติดูนะครับ ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ ใครชอบใส่อะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่เลยนะครับ
เชฟจอมหอมครัว สอนทำให้คุณลอง
ใช้คำว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ ทำไปปุ๊บ แล้วก็ห่อไปเวลาทำงานเนี่ยง่ายสะดวกมากๆครับ มีข้าวเหนียว มีผักอีกตามแก้มอีกเยอะๆเลยนะครับ เป็นเมนูน้ำพริกง่ายๆนะครับ แต่ เจริญอาหารแน่นอนเลยครับ ดูสิครับ อ่ะ คิดอะไรไม่ออกลองทำตามเชฟดูนะครับ
ไทยสูตรโบราณหาย
มีรสชาติที่ครบรสทีเดียวนะครับ มีความเค็มนัวของปลาร้านะครับ
อร่อยเกินใครข้าว
มีเครื่องสมุนไพร มีความหอมของพริกแห้งนะครับ ตัดด้วยความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกเข้าไปอีก ใครเบื่อเบื่ออาหารอยู่นะครับ ทำกินดูนะครับ เมนูนี้ทำให้ข้าวเหนียวหมดกระติบ ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ